ก็ดีบ้า
วันนี้ก็เริ่มต้นเหมือนทุกๆวัน จนกระทั่งจดหมายฉบับนั้นมาถึง สวัสดี นี่ลุงของหลานเองนะ หลานอยากจะเป็นชาวไร่ไหมล่ะ ลุงว่าจะเกษียณตัวเองแล้วนะ ก็เลยอยากจะยกฟาร์มเนี่ยให้กับหลานถ้าหลานอยากได้ ก็ย้ายกันเลย ชีวิตใหม่ในชนบทรอเราอยู่นะ เย้มาชิมาชิสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri ในเกม Hay Day นั่นเองนะคะ ตอนแรกกิฟดีนว่า Hay Day กิฟหนึ่ง Payday ก่อนเลย <laughs> ซึ่งมันคนละเรื่องกันเลยเว้ยเฮ้ยน้องหลายๆคนก็อาจจะรู้กันนะคะ ว่ากิฟเป็นคนที่ชอบเกมแนวปลูกผักคือจริงๆเกม Hay Day เนี่ยมันมีมานานแล้วแหละ แล้วก็กิฟตอนนั้นกิฟก็เหมือนอยากจะเล่นนะ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยใช่ไหมกิฟก็เลยแบบฉันหนีภาษาอังกฤษนะคือก่อนหน้านี้ยังเป็นคนที่แบบดื้อไงคะ เจออังกฤษก็หนีคือแบบไม่คิดที่จะเรียนรู้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คนละเรื่องกันแล้วนะเกมอังกฤษอะไรงี้ก็ได้อยู่เรื่องนั้นช่างมันก่อน ตอนนี้คือเกม Hay Day เขามีภาษาไทยแล้วนั่นเองนะกิฟก็ได้ลองเล่นๆไปตั้งแต่ก่อนที่จะไปเกาหลีแล้วตอนนี้กิฟกลับมาแล้วกิฟก็ปรากฏว่า ตอนไปเกาหลีนี่คือแบบยืนอยู่บนรถไฟฟ้าเล่นเล่นเล่นยืนอยู่ซื้อของก็เล่นเล่นเล่นนั่งกินข้าวก็เล่นเล่นเล่นจนเกทั้งท่านแบงค์ทั้งนกนั้น พากันแบบอะไรกันนักหนากับเกมนี้ว่าอะไรกำก็ติดแล้วอะโอเคค่ะกิฟก็เลยเอามารีวิวแล้วกันนะตอนนี้คืออันนี้นะคะจะเป็น ID ที่กิฟเล่นตั้งแต่วันที่ไปเกาหลีเลยก็คือเมื่อ 10 วันที่แล้วนะเวฟ19นะคะแล้วก็อันนี้เป็นเอาแต่แรกก่อนดีกว่าเพื่อความไม่งงแล้วกันนะคะ โอเคคือหุ่นเลยกามาเพื่อช่วยคุณเริ่มฟาร์มใหม่ของคุณนะเก็บเกี่ยวคือเกมนี้ก็ไม่ยากค่ะ ก็แค่จิ้มแล้วก็ถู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 แบบนี้นะพอแล้วพอแล้วรู้แล้ว โอเคปึ๊บนี่ค่ะเวลาเราเล่นในคอมเอ้ยเล่นในมือถือใช่ไหมเราก็นิ้วจิ้มแล้วก็ถูโอเคที่เขาสอนคือแรกๆเขาสอนง่ายมากเลยนะตอนแรกพี่ก็แบบเริ่มเล่นตั้งแต่แรกก็แบบนั่งกดกดเอ้ยก็เพลินดีว่ะแล้วก็มีทิ้งเวลานู่นนี่นั่นรอจังหวะนู่นนี่นั่นแล้วก็มีพืชผลทวีคูณคือปลูกหนึ่งต้นจะได้2อันนั่นเองนะคะนี่ก็จะเป็นบ้านเราสุดๆอู้บ้านเราหลังแรกๆทรุดโทรมขนาดนี้เลยเนี่ยคือตอนนี้บ้านกิฟค่อนข้างสวยแล้วไงคะกิฟก็เลยเพิ่งไปเห็นแล้วแบบเฮ้ยบ้านเราเป็นอย่างนี้เหรอวะอะไรเงี้ยอ๋อทาสีบ้านก่อนอ๋อดูดีแล้วดูดีเพราะแต่บ้านของกิฟจีจีไป2ชั้นแล้วนะหลายชั้นแล้วเดี๋ยวค่อยให้ดูแล้วกันนะคะทาสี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 ทำไมไม้มันหายไม้มันดีขึ้นด้วยนะไม้หายเก่าทำไมทาสีมีหน้าต่างเอาละเชิญเพื่อนมากระตากลูกกันดีกว่าอันนี้น่าจะเป็นข้อไก่แน่นอนเนาะซื้อไก่3ตัว โอเคเดี๋ยวซื้อไก่กันนะเขาสอนง่ายมากเลยนะคะแรกๆคือตอนแรกคิดว่านั่งกดเพลินมาก 1 2 3เอา3ตัวเองอยากจะซื้อเพิ่มโอเคให้อาหารไก่ คือไก่สังเกตง่ายๆนะถ้ามันยังไม่ให้อาหารมันจะนอนท้องโอ้ยหิวหิวข้าวจังเลยโอ้ยหิวมากสังเกตอย่างนี้นะคะแต่พอเราให้อาหารแล้วมันก็จะแบบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดินมันจะเดินจิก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 กุ๊ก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 นะแต่ถ้ามัน จะมีไข่นะคะ มันจะ ท้องป่องเดี๋ยวเราจะเร่งก่อนแล้วกันตอนนี้มันเร่งด้วยการซูนเพชรนะคะเพราะว่า คือเกมนี้นะเพชรก็คือเงินแคชนั่นเองนะสามารถเร่งทุกอย่างได้ด้วยเพชรนั่นเองนะคะ โอเค นี่ไข่สะเก็บพอมันท้องใช่ไหมคะเราก็จะ ดูท้องมันนะสังเกตจากท้องมันจะป่องๆโอ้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 ใส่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 โอ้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 อะไรอย่างเงี้ยนะหรือไม่เราก็จิ้มที่ข้อนะคะมันจะขึ้นแบบนี้มาแปลว่าเราเก็บได้แล้วถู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  นี่เราจะได้แล้ว นี่เวล2แล้วค่ะเป็นเร็วมากเลยแต่หลังๆจะเริ่มช้าลงนะคะก็อย่างเงี้ยแหละทุกเกมนะคะ ผมชื่อไม้เปิดโรงสีเก่าๆอยู่ใกล้ๆตัวเมืองฟาร์มแสนสวยของคุณชื่ออะไรเอ่ย ฟาร์มชื่ออะไรดีพิมพ์ฟาร์มอันนี้ชื่อฟาร์ม Gibpuri แล้วกันอีกฟาร์มหนึ่งกิฟชื่ออาจาอะนั่นเองนะคะโอเค Gibpuri โอเค
ดีจังที่มีคนมาดูแลที่นี่แล้วเจอกันเนอะ
โอ้มาแค่นี้เหรอ คือปกติจะมีคนเดินมาตรงนี้นะคะเพื่อขอซื้อผลผลิตเราก็มีนะคะเดี๋ยวคลิปค่อยอธิบายเพิ่มเติมแล้วกัน เลิศลองมา เปลี่ยนข้าวสาลีพวกนี้เป็นขนมปังตู้เตาอบกันเถอะโอเค เก็บ ไปเวลต่อแล้วเดี๋ยวคลิปขออนุญาตปลูกเพิ่มก่อนอุ้ยมีข้าวโพดด้วย ขอปลูกอย่างเงี้ยแล้วกันนะคะปุ๊บ โอเคเตาอบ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 ขอให้ซื้อกันเลยเนาะ โอเคค่ะ เตาอบเบเกอรี่กับผลิตอาหารสัตว์โอเคเดี๋ยวคลิปขอวางแล้วนะ คลิปขอ เอาอาหารสัตว์ด้วย ปุ๊บ โอเคเตาอบเบเกอรี่อีก1 วินาทีเสร็จแล้วเปิด โอเคเตาอบขนมปังแล้วคลิกเข้าไปนะคะแล้วก็ ลากขนมปังคือแล้วมันจะมีส่วนผสมให้ดูด้วยแหละ นี่นะอันนี้เห็นไหมพอจิ้มค้างไว้นะคะจะมีเขียนว่า ใช้ต้นข้าว ต้นข้าวแหละใช้ข้าวนะ2-3 อันในการนี้นะแล้วก็ ทำเลยแล้วก็นี่ด้วยทำอีกอันนึง เสร็จแล้วอบเสร็จด้วยขนมปังอุ่นแล้วก็รอค่ะรอเขาก็จะแบบปึ้ง4 นาที ใช้4 นาทีในการอุ่นนะส่วนอันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วมา โอเคตอนนี้มีอะไรอีกมั่ง ชึบ อ๋อเราปลูกเพิ่มได้แล้วค่ะปลูกก่อน คือตรงนี้ระหว่างรอคือเกมเป็นอะไรที่แบบว่าต้องค่อยๆรอนะคะ ก็เหมือนกับชีวิตจริงแหละที่เราจะปลูกอะไรเราจะอะไรเราต้องค่อยๆรอหน่อยอะเนาะ เดี๋ยวให้อาหารไก่ก่อนเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เอ้ยจะซูมออกยังไงอะ ชิบหายแล้วแล้วอยู่ ในคอมแล้วซูมออกยังไงวะคือตอนนี้นะจะเห็นว่าฟาร์มรกมากเลยนะคะ เราต้องค่อยๆ สะสมเก็บสะสมเลื่อย ขวานระเบิดอะไรเงี้ยนะเอาไว้เคลียร์พื้นที่รอบๆฟาร์มนะคะ นี่ก็จะรกมากปุ๊บ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ทำอาหารไก่ได้ด้วยอย่างนี้เลย ปึ้ง นี่ค่ะทำอาหารไก่เพื่อตอนนี้อาหารไก่เราเหลือแค่3อันแล้วเราก็ทำก่อนเลยก็ได้ อบเสร็จทันทีด้วย ปุ่มเร่ง อบเสร็จทันทีด้วยปุ่มเร่งเหรอ จะให้เรากดอันนี้เหรอเพชร1เพชรเนี่ยนะ อ่ะ เอาก็เอา อ่ะ ปิ้ง อบเสร็จแล้ว จริงไม่ค่อยอยากจะเปลืองเพชรค่ะ แต่ว่าแคสให้ดูไม่อยากจะให้เสียเวลาเยอะเนาะเพราะเอาจริงๆเกมนี้เป็นเกมที่ต้องใช้เวลาสำหรับคนที่ว่างๆแบบเปิดขึ้นมา กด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 แขกใหม่คนแล้วถามเธอดีกว่าว่าเธอมีเขตอันใดอ่ะกลิ่นหอมๆนี่มาจากทางนี้หรือเปล่านะโอ้ฉันนี่มารยาทแย่จังเลยฉันชื่อโจรค่ะ สวัสดียามบ่ายค่ะจะขอซื้อหน่อยนี่ไงคะคนที่กิ๊บบอกค่ะเขาจะเดินมาเพื่อซื้อของ โอเคจิ้มให้เขานะแล้วก็ได้เลยถ้าเราจะขายของเขาก็ได้เลยนะถ้าไม่ขายก็แบบขอโทษด้วยนะแต่ถ้าบอกว่าเรายังทำไม่เสร็จอ่ะก็บอกรอก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ขายเข้าไปแล้วกัน เวล4แล้วอย่างไวอ่ะโอเคตรงนี้มีอะไรเอ่ย อ๋ออันนี้ก็เป็นวิธีการขายอีกอย่างนึงนะคะอันนี้ก็ได้เวลเร็วมากซึ่งกิมแนะนำให้ขายกับรถ นี้จะดีกว่านะคะซึ่งเขาจะมารับ quest ที่ ทนแม่งไม่ใช่ โอเคเขาจะมารับ quest ที่บ่อได้เองนะคะ คือบ่อนี้จะเป็น รายการสั่งซื้อรถนี่ก็จะไปขนไปขายให้นั่นเองค่ะ โอเคเราไปดูดีกว่าซื้อไข่ไก่2ฟองขายเลยแล้วก็จะได้ EXP เยอะด้วยนะคะจากถ้าขายจากรถอันนี้นะจะเยอะกว่าอื่นๆนั่นเองนะคะวิธีได้ EXP นะคะก็จะ วิธีได้ EXP ก็จะได้มาจากการเนี่ยค่ะปลูกผักเห็นไหมคะก็จะพอเด้งเข้าตัวก็จะมี EXP เด้งเข้ามาด้วย EXP นี่พวกนี้ก็คือดาวนั่นเองนะโอเค เก็บไข่ก็จะได้เก็บพวกพืชผักอะไรก็ได้นะคะหรือว่าทำพวกของพวกนี้ก็จะได้ EXP เหมือนกันแต่ที่ได้เยอะคืออันนี้ค่ะคำสั่งต่างๆพวกนี้จะได้เยอะมากนะคะ ปิ้งกดเข้ามามันก็จะปึ้งกลับมาอย่างนี้ค่ะโอเคขายต่อ พยายาม เวลาวิธีการอัพเร็วๆนะคะก็ควรที่จะ ทำในบอร์ดเยอะๆแล้วก็ดูนะคะว่าอันไหนเพิ่มเยอะมากกว่ากันอะไรเงี้ยค่ะดูสิเด็กๆจากโรงเรียนอนุบาลส่งจดหมายมาให้คุณด้วยละ ไหนดูดิ ใช้ข้าวโพด2เหรอ รอก่อนแล้วกันนะ อีก50 วิ อันนี้ก็ อบเพิ่มเลย โอเค คือทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนะคะอ๋อแล้วเวลาอยากจะย้ายตำแหน่งนะ สามารถกดแช่ไว้นะคะ แล้วก็เลื่อนเอาได้ นี่ไงสมมติเราจะตั้งตรงนู้นแต่ยกเว้นบ้านแล้วนะ บ้านเราจะไม่สามารถย้ายได้นั่นเอง โอเค รอแป๊บนึงนะ รอข้าวโพดโต ต่อไปเวล5แล้ว โอเค เราได้อะไรเอ่ย โอ้ ที่ปลูกเพิ่มแล้วค่ะ กิ๊บชอบเรียงแบบ3x3นะแบบ9บล็อกเงี้ยแบบ Harvest Moon นั่นเองนะ มันจะติด กิ๊บติดนิสัยจากตอนนั้นมานะ โอเค เออใช่ เราซื้อไก่เพิ่มไหมวะ ปึ๊บ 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 โอเค เอาละ ให้อาหารไก่ โอเค อาหารหมด ดีมาก ตอนนี้มีอะไรบ้างเอ่ย ขนมปัง1กับข้าวโพด2เรารอข้าวโพดตรงนี้โตก่อนแล้วกันนะ ขนมปังแล้วก็รอโตก่อนนะไอ้รอสุกก่อนนะ โอเค ระหว่างรอแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะขนมปังแล้วก็ข้าวโพดสุกแล้วมา เก็บเกี่ยวกันเลยดีกว่า ปึ้งข้าวโพด เสร็จแล้วก็ปลูกต่อทันทีเลยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ quest ก็ได้ทั้ง2อันแล้ว เรามา ส่งขายกันก่อนเลย โอ้ มีคนมาสวัสดีค่ะ คนนี้เขาดูหน้าตาโฉดๆนะ แต่เขาก็เป็นคนใจดีเหมือนกันนะ หรือเปล่า นั่นแหละ ผู้ชายตัวโตคนนี้เป็นใครกันนะ จิม สวัสดีผมชื่อเกรน เป็นเพื่อนบ้านคุณ ถ้าคุณต้องการเครื่องไม้เครื่องมือ มาให้มาที่ฟาร์มผมได้ เดี๋ยวผมจัดหาให้ เราต้องการเครื่องไม้เครื่องมือมา ฝานถางที่ดิน ไปหาไปเกณฑ์กันเถอะ เปิดแท็บเพื่อนบ้านนะ ไปหาเกณฑ์กัน ไป นี่นะคะจะเป็นฟาร์มของเกณฑ์นั่นเองนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มของผม อย่าลืมดูว่ามีอะไรขายบ้างในร้านริมทาง นี่ค่ะ อ๋อ เวลาเราไปบ้านของเพื่อนอะไรเงี้ยนะ คือแบบ เพื่อนเพื่อนอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีพวกร้านริมทางอะไรเงี้ย บางทีเพื่อนเราก็จะขายของโน่นนี่นั่นอย่างงี้นะคะ โอ้โห ขายของถูกๆทั้งนั้นเลยอะ ซื้อให้หมด โอเค คือของพวกนี้ถูกๆนั้นเลยนะคะ ถ้าไปซื้อที่อื่นจะแพงกว่านี้นะ ตอนแรกเราต้องเหมาให้หมดเลยนะคะ ขอบคุณที่แวะมา คุณจะมาเยี่ยมผมหรือเพื่อนๆของคุณเมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณต้องการเนาะ โอเค ว้าว ดูฟาร์มเขาดิ ทำไมฟาร์มเขาดูดีจังวะ โห ดูดิ โอ้โห ท่าเรือเบลเลอร์เลยค่ะ My God คือน่าจะเป็น NPC ที่แบบเวลตันแล้วอย่างเงี้ยนะคะ โอ้โห กิ๊บอยากจะกิ๊บฝันอยู่ว่าเดี๋ยวจะต้องทำให้ได้อย่างนี้บ้าง โอเคค่ะ กลับบ้านแล้วดีกว่า ฟาร์มเราง่อยอยู่เลย <laughs> ว้าว เกช่วยได้เยอะเลย คุณสามารถเพิ่มเพื่อนบ้านได้จากแถบข้างล่างเนี่ยนั่นเองนะคะ ซึ่งกิ๊บจะเอา ID หลักของกิ๊บให้น้องๆ add กันละกันนะ โอเคมา โอเค เดี๋ยวเราเล่นไปก่อนนะคะ อันนี้ไม่ใช่ ID หลักนะคะ เดี๋ยวกิ๊บจะเล่นเฉยๆคร่าวๆให้ดูนะคะ ปึ๊บ ชึบ โอเค ปลูกข้าวโพดเพิ่มแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ มี quest อะไรเอ่ย โอเค ส่ง quest นี้ก่อน โอเค ปลูกข้าวโพดเพิ่มดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็ เพิ่ม มา อันนี้ต้องใช้ไข่ใช้ข้าวโพดโอเค ไก่ก็อีกนานเลยค่ะอีก11นาทีโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ตัดไปดู ID หลักของกิฟกันเลยแล้วกันเนาะ ชวบตัดมานะคะก็เป็นID ที่กิฟเล่นเป็นหลักนั่นเองนะ ID ที่กิฟเล่นมาตั้งแต่ก่อนที่จะไปเกาหลีนั่นเองโอเคค่ะตอนนี้แล้วก็โอ้โหเมื่อคืนกิฟทำอะไรไว้เยอะเลยนะคะแล้วก็มาเพิ่มเติมกันเลยดีกว่านะตอนนี้โรงนากิฟใกล้จะเต็มแล้วนะคะโอเคเริ่มจากอะไรดีอะ ส่ง quest ก่อนเลยแล้วกันนะตอนนี้กิฟเวล19นะคะก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างสามารถขายตรงเพิงตรงนี้ได้นะคะแล้วก็สามารถเปิดรับตู้จดหมายเพื่อดูว่าแต่ละคนเขาทำขายอะไรบ้างนะคะคือในหน้าขายของเราเนี่ยมันจะไปขึ้นในกล่องจดหมายของเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะโอเคเราไปดูดีกว่าว่ามี quest อะไรน่าจะใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวนะเก็บเสื้อเลยแล้วนะเก็บเสื้อเก็บ พวกนี้เก็บไป โอ้ เอาละตอนนี้ quest เสร็จมี quest อันนี้เหรอ อ๋องำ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  เบอร์รี่ใช่ปะ ทุ่งเบอร์รี่อ๋อโอเค เก็บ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  คือพุ่งราสเบอร์รี่นั่นเองนะเราทำราสเบอร์รี่ดีกว่า เนี่ยมัฟฟินราสเบอร์รี่ เอ๊ะเรามี4อันเนี่ยนะขอคิดดูนะว่ามี quest อะไรใช้ราสเบอร์รี่เฉยๆบ้าง โอเคอันนี้ใช้ได้อยู่อ่ะขายเลยค่ะอันนี้ดูดิได้ EXP ตั้ง174นะคะโอเคขายไป แล้วเนี่ย โอ้อันนี้ก็ได้เลยแฮะ แต่อันนี้ก็ อ๋อราสเบอร์รี่รู้สึกจะใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ใช้200ใช้ได้200เหรอ แล้วเราทำก่อนแล้วกันนะคะ ใช้2อันเอาเถอะอ่ะ โอเคค่ะคิดว่าจะต้องปลูกราสเบอร์รี่เพิ่มค่ะไม่รู้สึกไม่พอไงอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากดผิดกดผิดโอเคเอาละราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ ปลูกเพิ่มปลูกเพิ่ม ต้นละ200กว่านะคะโอเคปลูกละ รู้สึกว่าต้องใช้เยอะนะเก็บเกี่ยวได้3ครั้งนั่นเองแต่ระยะเวลาในการเติบโตของเขาก็ค่อนข้างนานนะ17ชั่วโมงเลยดูดิ นานนะฮะโอเคค่ะช่างเถอะ เก็บเบคอนของหมูอะไรแล้วนะคะโอเคแล้วก็กว่าจะมีหมูนี่ค่อนข้างช้าอยู่นะคะกว่าจะได้มานี่ค่อนข้างนาน โอเคเดี๋ยวเราต้องทำ หมวกเพิ่มด้วยใช่ไหมแล้วเราก็ เอาหมวกเพิ่มก่อนแล้วกันนะ1ชั่วโมงเดี๋ยวนะ โอเค หมวก ใช้หมวก2อันใช่ไหม อันนี้ใช้สเวตเตอร์1อัน มีเสื้อแบบนี้แล้วเหรอ เสื้อผ้าฝ้าย แล้วส่ง quest ของอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ โอเคส่งไป คุกกี้3คือเนี่ยกิฟชอบรับ quest ตรงบอร์ดนี้มากเลยค่ะรับแล้วเราก็แบบ ได้ตังค์ได้ EXP นะแล้วเราก็ดูกันดูนี่กัน ปลดล็อกเมื่อเวล20อีกนิดนึงเรายังไม่ปลดนะคะ โอเค เอา นี่แล้วกันอะ โอเค น้ำมันเดี๋ยวนะ จะทำอันนี้อยู่ขนมปังตอนนี้เรามี5มี3ดูสังเกตจากขอบตรงขวาตรงโรงนานะคะจะมีอยู่ว่าเรามีทั้งหมดตอนนี้อยู่เท่าไหร่แล้วนั่นเอง อันนี้เรามี3อันนี้มี2อันนี้มี โอเค น้ำตาลต้องใช้เยอะนะเพราะคุณทำบ่อยๆนะคะ โอเค ตังคุกกี้ คุกกี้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 ไหนวะ คุกกี้โอ้ยเดี๋ยวคุกกี้คุกกี้เอานี่ไง แน่คุกกี้เราใกล้หมดแล้วนะคะเราต้องทำเพิ่ม อ่ะโอเคแล้วก็ นมวัวนมวัวนมวัว รีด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 โอเครีดเรียบร้อยรู้สึกในนี้จะรีดง่ายกว่านะเนี่ย โอเค เนาะคิดว่ามันชิลดีนะมันเป็นอะไรที่แบบว่าเราก็คลิกคลิกคลิกแล้วเราก็คำนวณเอาในหัวนะคะคิดเป็นพวกใส่คำนวณอยู่แล้วด้วย อึบอึบอึบ แครอทไปปลูกนี้หน่อย โอเคอันนี้กิ๊บปลูกเอาไว้เมื่อคืนนะเพราะอันนี้ไม่ขายได้ราคาดีนะกิ๊บก็เลยปลูกทิ้งเอาไว้ตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็ปลูกคืนแค่2แถวพอ ปลูกคืนแค่2แถวพอ โอเคเอาละปลูกน้ำตาลดีกว่าน้ำตาลสิ่งสำคัญนะคะ ปลูก น้ำตาล2แถวไปเลยแล้วกันอะ โอเคข้าวโพดเหรอ กับอันนี้แล้วกันอะปลูกค้าๆกันไปค่ะ ตอนนี้โอ้โห quest เราส่งไม่ได้แล้วค่ะเราดูคนดีกว่าเขาต้องการอะไรไข่ไก่3ฟองได้เลย อันนี้อยากจะได้7อันได้เลยเอาไปคือพวกนี้ก็จะได้ EXP เหมือนกันนะตอน1คนก็จะได้5นะแต่อันนี้จะได้เยอะกว่านั่นเองนะคะพยายามขายในบอร์ดนี้จะดีกว่าได้ทั้งเงินได้ทั้งนี่นะคะได้ทั้งของได้ทั้ง EXP นะคะเราตักไข่ดีกว่าค่ะ ไก่ไม่จ้าไก่ ไก่ไก่หมดยังหมดยังหมดยัง โอเคหมดแล้วนะ เราให้อาหารไก่ดีกว่า ชึบชึบชึบมันเพลินมาก คือไม่รู้น้องๆเพลินอย่างกิ๊บไหมอะแต่กิ๊บเพลินมากเลยนะคือแบบเล่นแล้วมันติดมากเลยแต่ว่าเกดกับท่านแบงค์บอกว่าอะไรขนาดนั้นนะอะไรเงี้ยอันนี้คือของที่กิ๊บขายไปได้นะคะ ชึบชึบชึบ โอเค จริงๆนะคะวิธีการหาตังค์ง่ายๆก็มีอีกนะเดี๋ยวขอตัดเนี่ย ตัด แกะไม่น่ารักอะแบะ แบะโอ้ยหนาวหนาวเหลือเกินอะเนาะโอเคค่ะเราได้วิธีเราจะมาสอนวิธีการหาเงินแบบง่ายๆกันนะคะโอเค อ๋อใช่อย่าลืม เดี๋ยวนะอย่าลืมนะคะเราต้องดูโฆษณาด้วยเพื่อได้ของนู่นนี่นั่นนะอ๋อแล้วก็กิ๊บแต่ไหมกะกิ๊บถางป่าจนเกือบเรียบแล้วแน่ๆดิ ใช่ไหมวิธีการถางป่าก็คือเราเล่นมาจนสักพักหนึ่งคะจนปลดล็อกตัวละครนี้มาตอนแรกนะคะก็จะให้ใช้ฟรี3วันหรือเปล่านะหรือ2วันนี่แหละนะคะ แล้วคนเนี้ยเขาจะไปหาของที่แบบว่าหายากๆมาให้เราได้นั่นเองนะแล้วเขาก็จะมีนอนพักแป๊บนึงอะไรเงี้ยแล้วก็หาของต่ออะไรเงี้ยค่ะเอาไว้สำหรับปลด ทำลายพวกเนี้ย รอบๆบ้านนะคะทำได้ง่ายมากเลยโอเค แล้วก็วิธีการหาเงินง่ายๆของคลิปนะคะคลิปก็จะคลิกเลยค่ะเข้าไปดู60 5 90โอเคไข่ถูกซื้อเลย ซื้อไข่แล้วค่ะ เฮ้ยซื้อไหมซื้อไหม ซื้อไปจ่าย quest อย่าเลยค่ะมันเปลืองตังค์อันนี้แพงนะอันนี้แพงไม่ซื้อดีกว่านะคะ โอเคเราต้องรีบคิดนะคะคิดและคำนวณแล้วรีบซื้อเลยนะแล้วเปิดดูหน้านู้น ไข่10ฟองราคาสูงสุดของเขาก็คือ180 บาทนะคะถ้าหากว่าได้ในราคาต่ำกว่านี้ให้ซื้อมานะคะซื้อมาเพื่อขายต่อก็ได้นะคะถ้าชิ้นไม่ควรเกิน90นะคะแล้วก็10ชิ้นไม่ควรเกิน คือสูงสุดของมันก็คือ180นั่นเองนะให้เราคำนวณเนี่ยอย่างเงี้ย5ชิ้น90นะคะถ้าหาก4ชิ้นนั้นยังถูกอยู่ก็ซื้อมาเลยก็ได้เนี่ยบางทีก็บวกช้าหน่อยนะคะเนี่ยค่ะราคาสูงสุดของไข่จะอยู่ที่180ถ้าเราได้ถูกกว่านี้เราก็ซื้อมาเพื่อขายไปก็ได้นะคะอย่างข้าวเนี่ยราคาสูงสุดของเขาก็คือ36 บาทนั่นเองนะแต่ว่าถ้าเราซื้อเจอในราคา1 บาทเราก็ซื้อมาขายต่อได้ นี่ค่ะแล้วเราก็เอาไปขายต่อที่บ้านเราเป็นการอัพราคานั่นเองนะคะแต่ก็จะขายออกช้าหน่อยนะ กดแช่นะเพื่อปั๊มราคาขึ้นนั่นเองนะ ฝ้ายอย่างเงี้ยเนี่ยสูงสุดของฝ้ายก็คือ288ใช่ไหมขายอย่างเงี้ย ฟักทองเนี่ยสูงสุดของฟักทองคือ300กว่าๆถูกแพงเห็นไหมคะ กิ๊บก็ชอบตอนคืนกิ๊บชอบมักจะแบบเอาฟักทองนะมาขาย นะคะเขาบางทีเขาขายเพื่อเขาเอา EXP นะคะ มาปั่นปั๊ม EXP ของตัวเองขายได้ก็น่าจะได้อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งมีเพื่อนมากนะคะก็จะยิ่งปลดล็อกตรงช่องการขายได้เห็นไหมต้องการเพื่อนอีก200กว่าคนเพื่อปลดล็อกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ ยิ่งเราเพื่อนเยอะเราก็จะยิ่งช่องวางขายเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ควรจะมีเพื่อนเยอะๆในการเล่นเกมนี้อะไรเงี้ยนะ เอาละ ไปดูของคนอื่นต่อนะคะ ปึ๊บ not เรายังไม่ได้ต้องใช้ขนาดนั้นนะคะ ฟักทองไข่ บางทีคิดว่าปวดข้าวนะคะเพราะเนื่องจากว่าเรามีข้าวเยอะแล้วอะไรเงี้ยนะ โอเค ข้าวเยอะแล้วเราซื้อต่อได้ค่ะ โอเคกลับบ้านดีกว่าค่ะ เอาล่ะเรามา ปั๊ม อะไรดี เบคอนยังได้ยันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวนะเราขอดูนะคะ โอเคไม่มีใครที่จะใช้ เอาปั๊มเบคอนอีกอันนึงก็ได้อะ โอเคก็ข้ออันนี้นะคะถ้ากิฟเห็นมี3อันนี้คือกิฟใช้เพชรในการปลดล็อกไปนั่นเองนะแบบว่ามันช้าไม่ทันใจอ่ะก็เลยแบบปลดล็อกด้วยเพชรซะเลยนะคะ เนี่ยปลดล็อกด้วยเพชรเนี่ยใช้6เพชรในการปลดล็อกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะคือเล่นเพลินอ่ะกิฟไม่รู้กิฟชอบมากเลยอ่ะ อันนี้ไม่ได้ยอนะเพราะกิฟติดจริงๆนะคะเกมนี้นะก็อยากให้น้องๆมาเล่นกัน อันนี้ยังไม่มีคนมาซื้อนะคะก็ต้องรอก่อนเพราะว่าเราขายในราคาสูง เราขายในราคาแพงบางทีต้องรอนะถ้าขายราคาถูกก็จะออกเร็วนั่นเองนะคะถ้าอยากจะร้อนตังก็ขายลดราคาลงสักบาท2บาทคิดว่าก็มีคนซื้อแหละโอเคค่ะถึงช่วง เพิ่มเติมสำหรับใครที่ยังไม่เป็นภาษาไทยนะคะก็สามารถกดตรงซ้ายบนเนี่ยคอนเฟิร์มเนี่ยนะคะแล้วกดภาษานะจะมีภาษาอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะซึ่งเขาก็อัปเดตภาษาไทยมาเป็นภาษาล่าสุดนั่นเอง เนาะเอางี้ละกัน ID ของกิฟนั่นเองนะคะแท็กของกิฟก็คือ #992JQGOL2 นั่นเองนะคะย้ำอีกครั้ง #992JQGOL2 นั่นเองนะคะแล้วก็เนาะกดพิมพ์ตามนี้นะแล้วกดค้นหานะฟึ้งก็จะมีพี่อยู่นั่นเองนะคะแล้วกดเพิ่มเพื่อนในเกมอะไรเงี้ย โอเค อันนี้ก็คือเพื่อนใน Facebook ของพี่อยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องสนใจอะไรเท่าไหร่หรอกเนาะกดนี่นะเพื่อมาบ้านของพี่ได้ นี่ก็มีคนกดติดตามพี่อยู่ด้วยเหมือนกันโอ้1คนเองโอเคแล้วก็สามารถไปดูบ้านของเพื่อนได้ว่าอู้ ไว้วงเราเป็นยังไงมั่งโอ้โหคนนี้เขาไปไกลมากเลยค่ะ อ๋อตอนนี้ยังรกอยู่นะยังมีความรกอยู่ เขาไม่ได้เน้นในการทำความสะอาดฟาร์มนะคะใครกดติดตามเราอ่ะดูแบบ บางทีเราก็อยากจะแบบเข้ามาดูนะนี่คืออะไรอ่ะ ติดตามอ๋อ ถ้ากดทางด้านบนนี้นะคะคือติดตามเนี่ยก็อย่าลืมมากดติดตามดูฟาร์มของกิฟนะคะว่าแต่ เป็นยังไงบ้างพัฒนาไปไกลแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยนี่แล้วแวกเพื่อนบ้านนี่กิฟเป็นผู้นำอาจารย์เป็นผู้นำนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาเป็นสมาชิกอะไรเงี้ยแล้วน้องก็กดส่องหา search AjaA ก็น่าจะได้อยู่แหละแล้วก็น่าจะเจออยู่นะคะฟาร์มของพี่นะคะจุรับคน รับคน อ๋อสมาชิกขั้นต่ำต้องเวล18นะคะแล้วก็รับคนได้30คนตอนนี้เพิ่งมีแค่2คนเองนะคะใครๆก็สามารถเข้าร่วมได้แค่กดเข้ามาก็รับได้เลยอัตโนมัตินะคะก็ภาษาที่ต้องใช้เป็นภาษาไทยนั่นเองในการคุยกันไปคุยกันมาอะไรเงี้ยค่ะ โอเคแท็กก็คืออันนี้นะเผื่อน้องๆหาชื่อไม่เจอนะก็กดตามนี้เลยนี่ก็จะเจออาจารย์ของ Gibpuri แล้วนะคะแล้วเข้ามาอยู่กันเป็นสัญลักษณ์จิ้งจอกสีชมพูนั่นเองนะไม่รู้ทำไมต้องเรียกจิ้งจอกนะคือสัญลักษณ์อื่นไม่น่ารักก็เลยเอาจิ้งจอกนะโอเคก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะเกมนี้นะคิดก็เล่นอยู่ทุกวันเลยนะก็จะมาหาจะมาเจอพี่ได้นั่นเองนะโอเคค่ะก็เล่นด้วยกัน เดี๋ยวเจอกันนะคะแล้วก็เจอกันเย้ เดี๋ยวให้หาก่อนปุ๊บ โอเคค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาเล่น Hay Day กันเยอะๆนะคะ พี่ก็ติดอยู่เนี่ย เอ้ยเดี๋ยวให้ลุงก่อนให้ลุง จะเลิกไม่ได้เลิกสักทีนะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ เอาฟาร์มมาอวดกันนะ